สวัสดีค่ะทุกคนนี่คือ ขากลับนะคะเดินถ่ายวิวข้างทางให้ ทุกคนได้ชมกันนะคะ นี่ก็เป็นฝั่งที่มีเก็บอ่างเก็บน้ำนะคะแล้วก็มีภูเขาข้างด้านหลัง หลังจากวิ่งเสร็จก็เลยเดินนะคะเดิน
แล้วก็พบกัน
คลายเหนื่อยแล้วก็ถ่ายวิวรอบๆมาให้ทุกคนได้ชมด้วยนะคะ
โอเคค่ะทุกคนค่ะ อ่า จะกลับแล้วนะคะทุกคนกลับบ้านแล้ว วิ่งน่าจะวิ่งได้ประมาณสามกิโลแล้วก็เดินกลับ สองกิโล เป็นห้ากิโลพอดีนะคะพอดี กับอ่า เดินไปถึงตรงลานข้างล่างก็จะไป คลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การรับชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนค่ะสวัสดีนะคะ